สวัสดีครับพี่น้องท่าประกาศทุกท่านผมเต้เบต้าฮับนะครับ มานี้มาอยู่ที่ช่องสำรองนะฮะก่อนเราจะไปรับชมสิบอันดับกันเรามาดูก่อนนะฮะ ขอฝากเว็บไซต์นิดนึงฮะนี่ครับ เว็บไซต์ เบต้าฮับ ดอท เน็ต นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของผมเองเพิ่งทำเสร็จเนาะ ก็ลองเข้าไปชมเข้าไปได้ฮะ มีทั้ง สินค้าแล้วก็มีบทความ มีแกลเลอรี่มีอะไรพวกเนี้ย ช้อปปิ้งได้เลยครับใครอยากได้แบบไหนก็เข้าไปช็อปนี่กล่องสุ่มประกาศอะไรก็มี แล้วก็ที่สำคัญมีห้องกระทู้นะฮะ คือ เอาไว้ให้เพื่อนๆเป็นห้องนั่งเล่นเอาไปเข้าไป โพสต์สอบถามกระทู้สอบถาม เผื่อจะมีใครมาตอบมีปัญหาอะไรก็เข้าไปโพสต์สอบถามได้ครับติดขัดเลี้ยงปลาเพาะปลายังไงให้อะไรกันอะไรเงี้ย เนี่ยเข้าไปทิ้งกระทู้ไว้เดี๋ยวก็จะมีคนมาตอบแล้วผมก็จะเข้าไปตอบด้วย นี่ฮะ แล้วอนาคตอาจจะเป็นห้องสำหรับ เพิ่มห้องขึ้นมาไว้ซื้อขายประมูลกัน นี่ฮะ ฝากเว็บไซต์เล็กๆสักเว็บไซต์หนึ่งนะครับ นี่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบต้าฮับ ดอท เน็ต นะครับ ไม่ไหวฮะ เจ็บ ไปตรงไหนก็โดนรายงานต้องหนีต้องหนีมาเว็บไซต์แล้วครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เอามาลงในช่องสำรองกันเนาะคลิปนี้เพราะว่าช่องหลักโดน แบน สิบสี่วัน <laughs> และนี่ครับช่องทางติดต่อครับเหมือนเดิมครับ ไลน์ ไอ ดี ครับ ที เอ อี สองแปดสองแปด แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็เพจ นี่ครับ อี พี นี้ก็จะเป็นสิบลำดับ เป็น multicolor งานคู่นะ สำหรับทั้ง เอฟ ซี เก่าและใหม่ กดติดตามช่องหลักช่องสำรองเลยนะฮะเพราะว่า ดูทรงแล้วอนาคตอาจจะต้องมาอยู่ช่องสำรองก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้อง ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมและติดตามครับสวัสดีครับ